สวัสดีชาว Daytrade 102 ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเมธวัฒน์นะฮะก็มาอัปเดตตัวระบบเพิ่มเติมให้สำหรับชาว Daytrade 102 กันนะครับ ระบบนะฮะที่จะทำการอัปเดตให้เป็นระบบที่ใช้เทรดกับทองคำนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆเทรดตามระบบในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็จะรู้ว่ามันสามารถทำกำไรได้ดีมากพอสมควรนะครับสำหรับตัว DXAU นะเวอร์ชันปัจจุบันที่เพื่อนๆใช้อยู่คือ DXAU ขีดล่าง V2 แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตตัว V3 ให้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับว่า V3 มันแตกต่างจาก V2 อย่างไร แต่แน่นอนมันดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัว V3 นี้นะครับ ทางทีมงานได้มีการใส่ตัว cross validation ซึ่งสามารถลดตัว overfitting ครับแล้วก็มีการ optimization นะครับ โดยละเอียดว่าตลาดเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ช่วงที่ผ่านมาตลาดทองคำผันผวนนะ เราก็ต้องมีการทำการ cross validation นะครับ แล้วก็ต้องมีการ optimization นะครับ ค่าที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมโดยที่ไม่ overfitting กับอดีตนะฮะ ก่อนที่จะไปดูว่า V3 แตกต่างกันยังไงนะครับ ผมขอ shortcut มาที่ผลตอบแทนณปัจจุบันก่อนละกันนะสำหรับตัว Daytrade 102 เป็นเวอร์ชัน V2 นะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ รันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ ปี 2021 จนถึงปัจจุบันคือปี 2023 นะครับ ก็ประมาณ 1 ปีครึ่ง ตัวกำไรนะครับ ABS gain เนี่ยอยู่ที่ 85.67% นะครับโอเคนะ เกือบจะทบต้นแล้วนะฮะกำไรรายเดือนนะครับอยู่ที่ 2.89% นะครับกำไรก็เกือบ 3% ต่อเดือน ดอดาวอยู่ที่ 15% ถือว่าต่ำมากๆนะครับ นี่ก็เป็นการเทรดจริงนะครับ อันนี้บัญชีจริงนะ บัญชี real เห็นไหมครับ กับ Tickmill Broker ค่าสถิติต่างๆนะครับ win rate อยู่ที่ 55%นะ ก็ถือว่าโอเคนะ profit factor อยู่ที่ 1.56 เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ปี 2021 นะครับ ก็บวกไปทั้งหมด 1 2 นะครับ 3 4 5 เดือนนะครับ แล้วก็ 6 เดือนนะ ลบไป 2 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนปี 2022 ก็มีเดือนบวกที่ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ บวก 7 เดือนนะครับ ลบไป 5 เดือน โดยรวมก็บวกนะ ส่วนปี 2023 นะครับ ก็บวกไปนะครับ เดือนมกราคม บวกไปถึง 8.6% นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เทรดนี่ถือว่าพลาดมหันเลยก็ว่าได้นะ และแน่นอนครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อยากให้เพื่อนๆดูตามนะครับ ก็จะเห็นว่าผมได้ทำการแบ่งการทดสอบนะครับ อย่างตัว strategy ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีตัว V3 นี้คือตัวใหม่ ตัว V2 ที่เป็นเวอร์ชั่นที่แล้ว แล้วก็จะมีคู่แข่งนะครับ2บรรทัดนะครับ ก็จะมีค่า period อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งคนที่เรียนก็จะได้รู้นะ คนที่ไม่เรียนก็จะงงๆนิดนึงนะ อันนี้ก็แนะนำนะครับให้ลงคอร์สเรียน หรือใครที่ลงทะเบียนเรียนแล้วก็ให้เข้าไปเรียนนะครับ แล้วก็นำไปใช้ด้วยนะ ก็จะมีเป็นตัวคู่แข่งทดสอบนะครับ ซึ่งมีค่าสถิติตกในข่ายที่ดูดีนะครับ ผมก็เลยเอามาเป็นตัวทดสอบร่วมนะครับ เป็นตัวแข่งร่วม จะเห็นว่าแถบคอลัมน์นะครับขวามือก็จะมีผลการทดสอบตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 2022 นะครับ ปี 2023 ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มไปประมาณนะครับ 2 เดือนเองนะ ก็ผมมีการตั้ง criteria ไว้นะครับว่าตัวระบบนะฮะค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่จะนำมาให้เพื่อนๆทดสอบนั้น จะต้องนะครับฟังดีๆนะครับ จะต้องทำให้ทุกๆปีมีผลเป็นบวก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูนะครับ มันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรอยู่ด้านหน้า slash คือ drawdown นะครับ ข้อสังเกตคือตัว DXAU V3 เนี่ยนะครับปี 2019 เนี่ยทำกำไรประมาณ 3.8% นะครับ ดรอดาว 15 นะครับ ปี 2020 ทำกำไรไป 51% นะครับ ดรอดาว 11% เท่านั้นเอง และปี 2021 ก็ให้ผลเป็นบวกนะครับ บวก 19% ดรอดาว 15 และปี 2022 ล่าสุดก็ให้ผลเป็นบวกนะครับ บวกประมาณ 7% ดรอดาว 19% รวมหมดแล้วนะครับ ให้ผลเป็นบวกอยู่ที่ 1,513 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 151% ดรอดาวไม่เกิน 20% นะครับ อยู่ที่ 19.5% เมื่อเทียบกับตัวคู่แข่งคือ V2 ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นเชิง quant นิดนึงนะ จะเห็นว่านะครับในปีเดียวกันคือปี 2019 นะครับ ตัว V2 ให้ผลเป็นบวกนะครับ บวก 5% นะครับ ตัวปี 2020 ก็ให้ผลเป็นบวกนะครับ บวก 36% แต่จะสู้ตัว V3 ไม่ได้เห็นไหม V3 เนี่ยบวกไป 51% นะฮะ แต่ที่สำคัญอยากให้ดูปี 2021 นะครับ ตัว V2 เนี่ยติดลบไป 8% ดูดีๆนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันตัว V3 นะครับ ปี 2021 กลับยังเป็นบวกอยู่นะครับ บวกไปถึง 19% นะครับ เพราะฉะนั้นความต่างนั้นเกือบ 27% เลยนะ ถูกไหมอันนี้ลบ 8 นะครับ อันนั้นบวก 19 นะครับ ก็คนละอารมณ์เลยนะ ส่วนปี 2022 ปีล่าสุดนะ ตัว V2 ก็ยังบวก เพราะฉะนั้นนะครับ จะเห็นว่ามันมีตัวแดงนะครับ แล้วก็ผลรวมกำไรก็อยู่ที่ 996 นะครับ หรือว่า 99% นะครับ แล้วก็ drawdown อยู่ที่ 18% อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ตัวคู่แข่งเองก็ตามนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการติดลบ อาการติดลบไม่สามารถบวกได้ทุกปี ติดลบในปี 2019 นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ถึงแม้อีกปี 2020 ปี 2021 ปี 2022 จะดูดีนะครับ มีกำไรบางปีนี้มากกว่านะครับ ตัว V3 ซะอีกนะครับ แต่ผมก็ไม่เลือกมาให้เพื่อนๆเรียน หรือว่าให้เพื่อนๆเทรด และนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ผมเลือกตัวแถวแรกนะครับ DXAU V3 ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันในเวอร์ชั่นใหม่นี้นะครับใน Daytrade 102 เพราะว่ามันให้ค่าเป็นผลบวกกำไรทุกปีย้อนหลังตั้งแต่ปี 2019 จนถึง 2022 แตกต่างจากตัวอื่นที่มีบางปีขาดทุนนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับหรือว่า strategy นั้นจะเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ติดตามชมได้ต่อเลยนะครับในคอร์สเรียน Daytrade 102 ที่ท่านลงเรียนใน part ที่ 2 ติดตามชมได้เลยครับ